สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเป็นวันหยุดนะคะ เราจะเดินทางไป ทำบุญกันนะคะทำบุญ มาอยู่สวีเดน4 ปีแล้วนะคะ ยังไม่เคยเข้าวัดเข้าวาเลยค่ะ เพราะอะไร เพราะว่ามันร้อน <laughs> ไม่ใช่นะคะ เพราะว่าอยู่ไกลค่ะ วันนี้ได้มีโอกาสเหมาะนะคะ น้องก็ชวนไปทำบุญ ก็เลยไปทำบุญกันค่ะ ตามมาเลยตามมาเลยนะคะ ตอนนี้ก็นั่งรถอยู่นะคะ ตามกันมาเลยค่ะ ไปทำบุญด้วยกันค่ะ ปากแดงๆ และเราก็มาถึงในงานแล้วนะคะ วันนี้ก็จะมีการทำบุญตักบาตรนะคะ ถวายสังฆทานแล้วก็ทอดผ้าป่าสามัคคี เราไปชมบรรยากาศในงานกันเลยค่ะ
แต่ว่าชื่อไอ้รีบาไม่รู้มันติดหรือเปล่า
อันนี้ชานมเย็นนะคะ <laughs> อันนี้อะไรคะ อันนี้อะไรคะ อันนี้น้ำอะไรคะ อันนี้น้ำกระเจี๊ยบนะคะ อันนี้คนกดค่ะ <laughs> แล้วร้านนี้เขาก็จะมี กะเพรานะคะกะเพราไข่ดาวนะคะ น่าทานมากเลยค่ะ นี่เป็นเขาเรียกว่าเป็นโรงทานนะคะที่สวีเดนนะคะ เสียงก็จะเจียวจ้าวมีน้ำด้วยนะคะ มีแล้วก็มีลูกอมด้วยนะคะ Varsågod เขาบอกอย่างนี้นะคะ Varsågod ส่วนตรงนี้ก็เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวนะคะ ก๋วยเตี๋ยวนะคะก๋วยเตี๋ยว ใครอยากกินก๋วยเตี๋ยวก็มาร้านนี้นะคะ น่าทานมากเลยค่ะ อุ้ยดูผักสิ น้ำลายใหญ่เลย
ใส่ขยะไปเลย
อุ้ยอันนี้สวยค่ะ ผ้าไหมนะคะ อ๋อเป็นชุดนะคะ อันนี้ อุ้ยอุ้ยจะเห็นนะ <laughs> อันนี้เขาเรียกผ้าไหมอะไรอ่ะ
อันนี้ผ้าฝ้าย
ผ้าฝ้ายเหรอ อ่ะแล้วมันมีไหมไหม
อันนี้ผ้าฝ้ายหรือผ้าไหมนี่พี่โอปอ
ผ้าไหม
ผ้าฝ้ายทอมือค่ะ
อ๋อ
ผ้าเข็นมือ
ผ้าเข็นมือ
ผ้าลายแพรวา
อ๋อ สวยสวย
พวกนี้เป็นผ้าทอมือหมดเลยค่ะผ้าทอมือ ไหนมีอันนั้นอะที่ซัมมัน
อันนี้เป็นเสื้อใช่ไหม
อันนี้เป็นเดรสเหมือนกันค่ะ
เป็นเดรสอ๋อ โอ้ยยิ่งกระปุกลุกอยู่ใส่เดรสอีก
ช่วยร้องด้วยกันนะคะ ช่วยร้องด้วยกัน
ค่ะตอนนี้ก็ขอเชิญคุณนาเดียนะคะ
สา
ของที่เราซื้อมาจากงานที่เราไปทำบุญนะคะ หมายถึงว่าในงานนะคะเขาก็จะมีขนมหวานนะคะ มีบัวลอย กำลังอยากกินเลย และอันนี้ก็คือ หมูผัด น้ำพริกหมูผัดนะคะ แล้วก็ได้ ขนมจีน ขนมเส้นมานะคะ ก็ได้ น้ำพริก แมงดา <laughs> แล้วเราก็เอา ไข่ดาวกับ กะเพราของน้อง น่ากินมาก อร่อยมากนะคะ ของน้องตุ้มนะคะ ของน้องตุ้มมุ่นเคอ การทำบุญในวันนี้นะคะ มีความสุข และก็สนุกสนานนะคะ ในงานภายในงานเป็นกันเองมากเลยค่ะ เป็นครั้งแรกนะคะที่มาอยู่สวีเดน ประมาณ 4 ปีนะคะ <laughs> ยังไม่เคยทำบุญเลย ก็ขอขอบคุณน้องตุ้มนะคะ น้องตุ้มที่เชิญพี่แดงนะคะ ให้ไปร่วมทำบุญกับน้องตุ้มนะคะ ขอขอบคุณมากค่ะ แล้วก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่แวะมารับชมค่ะ ไปแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย